สิ่งหนึ่งที่คนมักจะไม่เข้าใจก็คือการคำว่ากลับบ้านเนี่ย มันไม่ได้หมายถึงการกลับไปทำไร่ทำนาแบบที่ปู่ย่าตายายเราทำ เท่านั้น เรากลับไปทำอย่างนั้นได้แต่เราจะไม่ทำอย่างนั้นแต่เราจะทำให้มันดีกว่านั้นทำให้พัฒนาไปได้ดีกว่านั้นก็ได้ ฉะนั้นการคำว่ากลับบ้าน มันจึงไม่ได้หมายความว่าการกลับไปทำไร่ทำนา มันจะทำอะไรก็ได้ทุกวันนี้ โลกเปลี่ยนไปเยอะมีระบบอินเทอร์เน็ตมีการขนส่งมีอะไรต่างๆมากมายคนจำนวนมากกลับไปทำธุรกิจทำอะไรที่บ้านของตัวเอง ซึ่ง มันลด ค่าเช่าลด ค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ได้อยู่กับครอบครัวมากขึ้นได้แรงงานที่เป็นญาติพี่น้องเพื่อนฝูงมาทำงานด้วยกันสร้างธุรกิจสร้างอะไร ร่วมกันขึ้นมา มากมายเลยทีเดียว